สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงก็ได้มานาอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเฮ็ดนาเนาะ ไปฮอดไสเนาะพี่น้อง ยายแดงมาเบิ่ง เพิ่นถมฮอดไสเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้เอารถมาเฮ็ดนาเนาะ นี่เป็นมื้อที่สองเนาะ เฮ็ดนา แปลงนาพี่น้อง เป็นมื้อที่สอง โอ้ย เพิ่นล้มคันแทลงเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เอามาถมหม่องมันโน่นมันหยัง ถมหม่องมันอันนั้นเนาะ ถมหม่องมันมีน้ำเนาะพี่น้อง มันล่มหลาย มันเข้าบ่ได้ ก็เลยมาแปลงเฮ็ดใหม่เนาะ นี่เฮ็ดเป็นมื้อที่สอง เบิ่ง เพิ่นว่าถม 200 รถเนาะ นี่เหลืออยู่ 40 รถ เพิ่นว่าถมหนองนี่ เหลืออยู่ 40 รถ ก็คือสิได้ไฮ่ใหญ่เติบนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว เป็นคันแทเพิ่นกะเอาลงเบิดเนาะ ให้มันเป็นไฮ่เดียว อะ แก้ออกเลยลูก แก้ออกเลย ถอดออก ถอดออก มันฮ้อนบ่ เบิ่งยายแดงกับปล่อยงัวเนาะพี่น้อง ว่าแม่นมีแต่งัวยายแดงเนาะ งัวพี่งัวน้องนำปล่อยใส่กันเอา
หนูขึ้นไม่ได้ ช่วยด้วย
หนูขึ้นไม่ได้ ช่วยด้วย
หนูอยากไปหาตา
เดี๋ยว เดี๋ยว ถอดเสื้อออกก่อน
หนูขึ้นไม่ได้
ก็อย่ามาขึ้นหม่องมันสูงติล่ะ ขึ้นหม่องมันสูงมันไปขึ้นได้หยัง เจ้าของบ่ได้แข็งแรง ไป บรรยากาศกับปล่อยงัวเนาะพี่น้อง ปล่อยงัวมากินหญ้า หนูจัว หนูจัวทำไมคะ หนูจัว หนูจัว มาลูกหลาน ลงมา ตึมลงเลย มา ได้